สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมมาหูดำครับ
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องจะเสริมไปเบิ้งสวนเพิ่นมาแล้วนะค่ะสวนเพิ่นก็งามคักหลายบัดนี้จะเสริมกันเลยว่าสิมาอันอิหยังก็ล่ะ แปลงสวนเจ้าของกันมาเนี่ยพี่น้องถอนเริ่มจากการถอนก่อนค่ะ เพราะว่าแบบนี้เพิ่นจะบ่ใหญ่ เขาจะบ่งไม้เนาะเธอเนาะ สิใส่แปลงดีๆแล้วก็พรวนดินพรวนดินเสร็จแล้วก็สิเอาปุ๋ยมาลงอันเอาปุ๋ยซั่นปุ๋ยคอกมาลงให้เพิ่นใส่กับขี้งัว ผสมกับขี้แบ้น้ำค่ะ ขี้แบ้พี่น้องก็ถามเขามาหลายอยู่ว่าอีหยังเนาะเธอเนาะ ขี้แบ้ก็เป็นหมุนอันหมุนสัตว์นะคะเป็นหมุนคือจังอัน โตแพะเนี่ยพี่น้องตัวแพะตัวแกะนี่ล่ะ แต่ว่าทางบ้านที่เพิ่นเอิ้นแบ้ก็เล่น เอิ้นว่าตัวแบ้ เบิ่ง สิโลกซุมนี้มาบ่งบ่เชื่อเพิ่นงามซ้ำตัวนี้ก็พอใจแล้วเนาะเธอเนาะได้กินแล้วนะพาอัน พาพี่น้องเข้าสวนอีกก้อนมื้อเนี่ย อืม ต้นนั้นสิได้หลายอยู่ดอกตรงนั้น ลูกตาย <laughs> ใจแห่งข้าวไล่พี่น้องนะเธอ
อือฮึ
พี่น้องตามหาตั้งสามสี่มื้อเห็นแล้วบัดเนี่ยค่ะ อัน อิหยังก็ล่ะว่าสิว่าหยังเนาะ เพิ่นป่วยนะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดดี คล้ายๆว่าเพิ่นป่วยเฮาก็บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังเนาะเธอเนาะ เฮาบ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังอยู่ดีๆเฮาก็บ่ได้สังเกตลูกดอกว่าเพิ่นก็หาวอยู่เด้พี่น้อง หาวๆอยู่ลมหนาวมามื้อเดียวน่ะ หากันเหงา บัดนี้สะเสริมก็เฮ็ดที่นอนให้กับนายหูดำน่ะเฮ็ดบ้านเก่าเพิ่นน่ะน่ะค่ะเอาที่นอนอีหยังไปตุ้มให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ยอมอยู่ หายไปละบัดนี้มื้อนี้เห็นละบัดนี้ค่ะ เห็นละเพิ่นเป็น เอิ้นว่าอิหยังล่ะ มุดเข้าก่อนบ่แม่นก่อนเนาะ
เฮ้อไม่
มุดเข้าอันเหอะไม้ มุดเข้าไปในเหอะไม้คันว่าหนาวตายก็บ่แม่นหนาวตายเพราะว่าสะเสริมกับอันนายหูดำเนี่ยก็พากันเอาผ้าห่มน่ะค่ะผ้าห่มที่เราบ่ได้ใช้ละน่ะ มาไว้มากองไว้เด้อค่ะมากองไว้ให้เพิ่น มากองไว้ให้เพิ่นให้เพิ่นนอนแล้วก็เอาไว้ให้กองกองเตียงแล้วก็เอากระหลังไปบังลมให้เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
แล้วบัดนี้สะเสริมก็ว่าอยู่ว่าเพิ่นหายไปว่าสิไปตามหากับนายหูดำน่ะ ไอ้น้องโดนัทเนาะเธอเนาะ
โดนัทครับ
โดนัทค่ะไปแล้วเด้อพี่น้องแจ้งข่าวไล่ค่ะน้องโดนัทไปแล้วว่าอยู่กับเฮาแล้ว กะอันนั้น เพิ่นก็สิได้อันนั้นล่ะเอ้า คือว่าเพิ่นบ่อยากอยู่กะ จั่งใดล่ะเฮาก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะ เพราะว่าส่งเสริมการเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาเลยแต่ว่าหม้องหลับหม้องนอนส่งเสริมก็พยายามเฮ็ดให้แบบให้เพิ่นตุ้มเพิ่นในที่สุดแล้วแล้วบัดนี้มามื้อนี้น่ะ ลูกๆสะเสริมน่ะเหงาสะเสริมก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็เลยไปพากันเป็นอิหยังก็ล่ะเธอ รักษาเบื้องต้นเนาะ ต้มมันเขาอ่อนๆให้เพิ่นกินแล้วกันป้อนยาเพิ่น ลองเบิ่งเนี่ยพี่น้องจะเกิดจากสาเหตุอีหยังบุค่ะน้ำลายฟูมปากเนาะเธอเนาะ
แม่น
น้ำลายฟูมปากพี่น้อง คันว่าแบบว่ามีคนมาเบื่อสุดๆก็บ่อยากคิดไปเนาะว่าผู้ใดจะมาเบื่อหมาน้อยอีหยังเสีย นั่นล่ะ น้ำลายฟูมปากละเหงา เหงาแล้วมื้อนี้น่ะหายไปอีกแล้วค่ะโตนึง หายมื้อนี้ล่ะ เนี่ยหายไปอีกแล้วโตนึงเนาะเธอเนาะ นางอันน้องท้องยิบปะเนี่ยค่ะหายไปอีกแล้วมื้อเนี่ยโตนึงละ แล้วเสริมก็เริ่มกับนายหูดำว่า นี่ล่ะ คิดว่าเพิ่นคงจะ คิดในแง่ดีว่าเพิ่นจะไปก่อนมื้อเช้านี้เห็นอยู่เนาะเธอเนาะ
แม่น
มื้อเช้านี้นายหูดำเพิ่นอัน
อืม
แล้วเสริมก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดตัว เสียใจอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าหยังเฮาได้แงงมาแต่น้อยเนาะเธอเนาะ
แม่น
ได้อยู่กันมาแต่น้อย ถ้าถามว่าเขาเสริมจะเลี้ยงได้ดีกว่านี้เสริมก็บ่บ่เคยเลี้ยงแบบอีหยังก็ล่ะ เสริมก็เลี้ยงแบบอันบ้านๆเฮาเลยอาหารก็ให้เช้าแลง บางมื้อบ่แม่นเช้าแลงหรอกหิวตอนใดก็ให้ตอนนั้นน่ะนั่นเนาะเธอเนาะ เฮาก็คิดว่าเฮาเลี้ยงดีแล้วบ่ได้คิดว่าวันนี้พ่ออินอันพ่อเพิ่นว่าอัน ฤดูกาลนี้น่ะมันต้องเป็นซั่น แม่นอีหลีอยู่บ่พี่น้อง ฤดูกาลนี้น่ะต้องเป็นแม่นบ่เธอเพราะว่าน่ะ
แม่นบ่เพิ่นว่าส่ำนี้กำลังป่วยป่วยดี
ป่วยกำลังป่วยกำลังเป็นโรคแล้วเสริมก็บ่ได้อันนั้นเนาะบ่ได้พาไปหาหมอ
พอแล้วบัดนี้เอาไปปรุงครับ
พอแล้วเดี๋ยวก้นก้นสวนไม้ก้นข้าเพีย
อืมไปครับ
เดี๋ยวมาบ่งพี่น้อง พรวนดินไม้ก้นพี่น้อง นี่ล่ะแล้วก็เสียวหญ้าออกมาเนี่ยเนาะเธอเนาะ นี่ล่ะ ไปเฮ็ดเปลงไว้ก่อน เลี้ยงดีแล้วเด้ ก็เลี้ยงดีแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่น
เลี้ยงดีสุดๆละ เขาก็สุดทำทำใจละ อันเพิ่นจะบ่อยู่ เพราะว่าไปซื้อยามาให้ไปถามหมอ หมออยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ มาซื้อยาตัวใดเพิ่นแก้ท้องร่วงแน่ ท้องอืดท้องอิหยังสินะ หมอเพิ่นก็เลยเอายาตัวนี้ให้ ก็เลยสิมาลองเบิ่ง ว่าเพิ่นสิเซาบ่เนาะเธอเนาะ
แม่น
ฮะ เอาเธอบ่เอานี่ผัวหน่อยฉันนะ
แล้วล่ะครับพี่น้องโอ้
แล้วล่ะค่ะ ก็ปุ๋ยคอกลงไปครับพี่น้อง ดูแลกันไปค่ะ ดูแลกันไปทั้งผักทั้งสวนทั้งสัตว์ ไก่ทั้งหมูทั้งหมาเนาะพี่น้องหลายอย่างค่ะ เขาก็ดูแลให้ดีที่สุดล่ะ อืม อืม ผักนี่ก็คือกัน โอ้ยจะกินคนน้ำโอ้ย ผักก็เยอะเลย ปลูกได้แล้วมั้ง
ปลูกได้แล้วเด้อ
อืม งามทอนดินอยู่บ้านเพิ่นเนาะ อย่าหดน้ำกันเถอะ
อืมน้ำ
น้ำกันค่ะสิบงเอาพี่น้อง ตรงอันงามตรงได้กินคือจำอันจำมีกับเขาแล้วเนี่ยเนาะเนาะ
น่ะนี่
เดี๋ยวเก็บมันใส่อีกเยอะ แกบนี่สามารถขายาได้อยู่ที่นี่เถอะ มาเนี่ยมาปลูกน้ำกันค่ะมาเถอะ
เฮ็ดงามๆมาเถอะ
อืม
ปลูกเป็นแถวดีๆเด้
ปลูกเป็นแถววะ เด็กก็เป็นแถวปีบเนี่ยตัวเนี่ยเนาะพี่น้องเนี่ยเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งผักกาดซ้อมที่เขาปลูกเนาะเถอะเนาะจะเป็นยังไง <laughs> ย้อนอย่างติค่ะ ก็สิทารุ่นนี้ย้อน นายผู้ดำว่าเสริมปลูกที่
ย้านอื้อกันน่ะ
หืม เนี่ยก็
<laughs> ย้านเพิ่นอื้อกัน อืมส่ำนี้น่ะงาม
โอ้ย แต่เพิ่นวานรุ่นนี้ยังงามเลยดิ มาอยู่ สงอันนั้น ถ้าแม่ยังเหงาเนาะเธอเนาะ
อื้อหือ
เป็นจังใดบ่พี่น้อง ถ้าสิพาไปหาหมอกะจังใดล่ะเธอ บอกว่าถือ อยู่ในเมืองพุ่นบ่เนี่ยร้านหมอน่ะ
แม่นในเมืองพู้นแหละ บ้านนอกเราบ่มี <laughs>
<laughs> ไปซื้อยาไปซื้อยาให้เพิ่นถามว่าไปซื้อยาอหย่างติ ซื้อยาหมาเจ็บท้องกับว่าจั่งซี้ล่ะ บ่รู้ว่าหมาเป็นหยัง หมาเจ็บท้องก็เลยว่าบอกเพิ่นบอกหมอว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้ปลูกไว้สิให้นายหูดำพัดซื่อๆดอกค่ะ ส่วนผักคะน้าบ้านเฮาน่ะถามว่าคนนิยมบ่เสริมว่าบ่เดะ
บ่
เธอว่าบ่เนาะ
แม่น
เพราะว่าที่บ้านเฮาสิมักกินลวกผักกินป่นกินหยังจั่งซี้นะค่ะ บ่ค่อยแบบกินผักคะน้าหลาย ก็สิสังเกตติว่าแม่ค้าที่ว่าเพิ่นมาอั่นอิหยังก็เถอะ แม่ค้าที่ว่าเพิ่นมาอั่น
ขายของ
ขายของน่ะ
มันสิบ่มีผักคะน้าหลายเนาะ
อืมเพิ่นก็จะบ่ค่อยมีผักคะน้า ทางนั้นก็ติดหมดล่ะตรงที่เฮาบ่งให้พี่น้องเบิ่งในเธอสิซึมดับ
นี่ครับยอคอแล้วครับพี่น้องอันนี้ ยอคอเบิดแล้วครับ
ยกความหมดละค่ะ
เดี๋ยวมันก็ใส่ขี้งัวเข้าไปเพิ่นสิตึบขึ้นมานะครับเด้ อืม เริ่มงามแล้วครับ
นี่แหละค่ะการที่ว่าบางที่พี่น้องว่าเนี่ยเนาะค่ะเนี่ยเสริมๆพักผ่อนในตัวนี่แหละเธอ ที่ว่าเสริมพี่น้องมาเป็นห่วงเสริมแบบเข้ามา เสริมก็ขอบพระคุณหลายๆนะค่ะเสริมก็ได้ถืออันเป็นการพักผ่อนนี่ล่ะการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่น้ำบ้านเฮานี่ ให้เธอมาให้ใกล้ๆพี่น้องมึงเอาพี่น้อง ผักเสริมกันสิมันซ้อนผักเพิ่นเนาะ งามกระดอกกระเดือ
แล้วผักเสริมงาม
ดินล้วนๆเด้อค่ะและอีกอย่างน่ะ เสริมกับสิบอกว่าไอ้นั่น เสริมกับนายหูดำเนี่ยพยายามที่จะบ่บ่ใส่ปุ๋ยนะเธอเนาะ
แม่น
อยากลองดูว่าผักที่บ่ใส่ปุ๋ยอีดีเนี่ยเพิ่นงามได้ส่ำใด ถ้าถามเพิ่นแล้วพี่ว่างามๆเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาจะลองเบิ่งว่าผักที่เฮาบ่ใส่ปุ๋ยเนี่ยเพิ่นงามได้ส่ำใดเด้ <laughs> ครับพี่น้องไปเบิ่งในข้างหน้าเอาน่ะ เหมือนต้นจังซี่บ่งามเนาะเถอะเนาะ
แม่น
ตัดรวมกันไปแล้วค่อยงาม
นี่
อยู่เดี่ยวๆบ่สวย มาตัดรวมกันไปแล้วน่ะสวยนี่สิ พันนี้สิงามอยู่เด้เนี่ย คันเพิ่นบ่แม่นว่าต้นแก่โพดเด้อไปไปบ่งทั้งนั้นซะเถอะ
ลมก็เย็นดีครับพี่น้องเริ่มหนาวเข้ามาครับ
ลมก็หนาวบ่แม่นเย็นนะ หนาว
หนาวนะครับ
หนาวแฮง อืม อืมดำเป็นสิล่ะค่ะพี่น้อง
มาปลูกผักกันครับ
หาห้องเด้อ ปลูกผักน้ำสดๆค่ะ แถวดีแล้วไป
อืม
<laughs> ให้หูดำจะได้เป็นแถว สลัดอันบ่ถอนเด้อค่ะสลัดสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เลย ให้พี่น้องมึงเนี่ยปุ่นอ่ะ ไทยใกล้เธอไทยยังสึกก็เห็น
นี่ครับ นี่ดอกมันเกิดหลายครับ ผมก็เด็ดกินเรื่อยครับ
ได้กินเรื่อยแล้วเขาก็จะเอาซ่อปุ่นอ่ะพาพี่น้องเป็นต้นต้นสูง
นี่ครับซอสูงๆดอกกำลังเกิดครับ
กำลัง
เอาไปเฮ็ดพันธุ์มันครับ นี่หอมบัวแพรครับ แห้งแตกแห้งหยังครับวิ่งเด็ดแห้งแตกครับพุ่นน่ะ
เด็กยังเตะดิ
แม่นเด้อนี่เด็ดมันแตกปั๊บเลยแม่นเด้อ
ต้นบัวว่ะ แม่ก็กำลังปัวหลานอยู่ค่ะ <laughs> พยายามป้อนนมตอนนี้ป้อนนมกับต้มข้าว
<laughs>
อ๋อ
อยากถ่ายคนดูพี่น้อง
อ๋อพี่น้อง พี่น้ำมาทายพี่น้องถือ
นี่
นะคะเขากระปลูกลงสิน้ำพี่น้อง ดินอันเขาพวนไม่ไหม้กันนุ่มดีอยู่หรอกค่ะ มาพี่น้ำเลยฮะ แตกแถวแล้วไป แตกแถวละ
<laughs> เริ่มมาเป็นแถวแล้ว
เริ่มว่าเป็นแถวแถวทางนี้ก็เป็นอยู่ ว่าเป็นแถวก็ ทางนั้น นี่ ที่จะได้ไปตามหาลูกอีก เฮาก็ นั่นแหละตัวเนาะ ได้เกิดมาน้ำกันเด้ได้เกิดมาให้เฮาเห็นแค่นั้นเธอว่าป่ะเนาะ
อือฮึ
เสียใจบ่ก็เสียใจอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องเข้มแข็ง ว่าเฮาถือว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ถือว่าเฮาเฮ็ดดีกับเพิ่นที่สุดแล้ว มีอิหยังต้องเสียใจละ เพราะว่าเฮา เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นป่วยตอนใดเด้เฮาหาวอยู่เนาะเธอเนาะแล้วก็หายออกไปจากบ้าน ว่าอย่าคิดว่ามีคนมาอีหยัง
เพิ่นดีที่เพิ่นบ่ให้เรางมเนาะ
บ่บ่ได้มีคิดว่าอีหยัง
อืม
คนที่ไล่เห็นแบบก้อนเขา ก้อนแล้วก็บ่เป็นตาย้านเพราะว่าเพิ่นบ่หนีออกจากกันเอิ้นว่าอีหยังก็ล่ะเธอ
บริเวณบ้านเนาะ
อืมเพิ่นบ่หนีออกจากบริเวณบ้าน จังว่า เพิ่นบ่หนีออกจากบริเวณบ้านนะแล้วก็พยายามมันแบบ หาร่องรอยแบบการเบื่อน่ะบ่เห็นมีเนาะเธอเนาะ
แม่น
มันสิแม่นเพิ่น ป่วยเอาเองหั่นแหละแต่ว่าเป็นหมดเด้อล่ะมาแปลกนี่ล่ะ ถ้าเป็นน้ำอาหารการกินแม่นบ่เฮาก็ต้มข้าวเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะอาหารเพิ่นน่ะจะเสริมสิต้มข้าวใส่อัน
ของไก่
อืมใส่โครงไก่แหละเวลาเอาไปเกลี่ยเพิ่นน่ะเพิ่นใหญ่แล้วแม่นบ่ค่ะเฮาก็เอาอันอิหยังก็ล่ะส่วนที่มันเป็นเนื้อน่ะแค่ออกเด้อพี่น้อง ตอนต้มเฮาก็ต้มเอาน้ำซุปเพิ่นนำ ถามว่าให้กินกระดูกบ่กะที่ว่าพี่น้องเพิ่นย่านเลยว่าย่านนั่นเพิ่นกินกระดูกน่ะ กะบ่ค่อยได้กินดอกเนาะเธอเนาะเพราะว่าโครงไก่เฮาน่ะหลาย
แม่นครับเขาแทะเอา
แล้วก็กินอีหยังแน่นอกเหนือจากโครงไก่จังซี้ค่ะก็เป็นหมูหมากะไก่เพิ่นก็ได้กินหมดอยู่ค่ะ
กับพวกปลา
ที่ว่าอั่น เวลาเฮากินข้าวจังซี้ เฮาก็เลี้ยงดีที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาอั่น เลี้ยงเพิ่นน่ะดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ
อืมแล้วนะครับนี่
บ่มีอิหยังต้องเสียใจละพี่น้อง ปลากะ ปลากะนั่นอยู่ค่ะเดี๋ยวซ้อมใจอยู่เพราะว่า ใดพยายามใดน้ำ ใดน้ำลงไปทดแทนไว้น้ำมันสิหมด ก็เลยว่าเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิให้เป็นจั่งใด แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เป็นหยังดอกเนาะเธอเนาะ
แม่นแท้
คิดกับโครงการไว้กับนายหูดำว่าสาเฮาน้อยๆนี่จะเปลี่ยนใหม่ปะเนี่ย ต่อไปนะ สิเลี้ยงแต่สัตว์ที่ยืนเลย เอ้ยสิเลี้ยงแต่ปลาที่แบบชนิดที่ สามารถแบบยืนเลยเนาะเธอเนาะ ฉันว่าเปลี่ยนสูตรไหม
ปลาข่อปลาดุกมัน
ปลาคอปลาดุกเลยเฮาบัดนี้
ปลาสะโดปลาตอง
ปลาคอปลาดุกเลย ว่าให้เพิ่นยืน ให้เพิ่นยืน เอ๊ะ อืมได้หลายตัวเนี่ยเธอ
หลายอยู่ได้หลายอยู่ครับเด้
เนาะ มึงเนี่ย คันใหญ่หมด คันใหญ่หมดนี่โอ้เปงนั่นอีกปะเนี่ยเธอกินบ่แต่ว่าดีแน่หรอก แม่กับพ่อกับมามักขนาดน้ำในหูดำแล้วบัดนี้คือมื้อนี้
ลิ ลิใบไว้กิน
อืม พ่อกับแม่มักขนาดแล้วค่ะ ปลูกไว้หลายๆเลย เพิ่นก็สิบ่ใหญ่อยู่บ่ดูแลเอาใจใส่ เขาก็ดูแลเอาใจใส่อยู่เนาะ อืม งาน ตากไปตากมากับวิน อืม เดี๋ยวละเดี๋ยวจะเสริมสิไปปลูกสะระแหน่กันมาเนี่ยค่ะเอาสะระแหน่มาปลูกพร้อม
อืมปลูกสะระแหน่ครับ
นะ สะระแหน่กันค่ะ
นี่ครับ
สะระแหน่ลูกออกมาตะบันในเงี้ย เพิ่นว่าปลูกง่ายที่สุดเป็นสะระแหน่สั่นมึงดูพี่น้องจะเป็นจังได คือคือคือเพิ่นว่าป่ะเนาะคือว่าป่ะ เพิ่นว่าปลูกง่ายสุดเป็นสะระแหน่ ลองปลูกแล้วดิ ปลูกเพิ่นก่อนนะ สิรดน้ำแล้วก็แล้วจ้ะ ไว้ใส่ลาบใส่ก้อย น้ำหนึ่งพอดีที่นี่ อืม น้ำหนึ่งพอดี แบบเพิ่นเพแล้วนี่ โอ้ เห็นบ่ไหว อืม เฮ้ย แต่ละนี่เพิ่นเป็นพืชแบบ เครือไปอยุดดอกค่ะ คันบ่เฮาบ่กลเฮาบ่กลไม่มันก็สิ แข็งแรงๆอยู่หันย้อนเฮอเนาะ เมื่อดินมันหน่อย ต้องเพิ่มมูลมัว เนี่ยก็ล่ะ ขี้แกบเข้าไปอยู่เรื่อย ไปพาพี่น้องไปเบิ่งหมกเล่นเนี่ยบัดนี้เฮอแล้วล่ะนี่ล่ะค่ะเบิ่งเสริมปลูกมื้อนี้เนาะค่ะมีสะระแหน่มีคะน้าเด้อค่ะเอามาบ่งไม้พี่น้อง บ่งไว้สินี่ล่ะเฮ็ดกิอยู่เฮ็ดกินค่ะ เหลือกินคันมันฟ้าเป็นงามเฮาก็ขายได้อยู่ค่ะ ไปพาพี่น้องไปเบิ่งบักเล่นเนี่ยค่ะมะเขือเทศเขาน่ะ
โอ้ดกดีเนี่ยครับ
ขึ้นไปดกๆว่าเถอะ
เครือมัน ดกดีเยอะเถอะอันนี้ก็อีสุกอีกแล้วพี่น้องนี่เหลืองอีกแล้ว
เหลืองงามงาม
อืมสุกอีกแล้วครับ
ก็เปิดแฟลชแล้ววะ
เปิดแล้วเถอะ โอ้คุณครับดกดี อืมเครือมันน่ะ
มันมืดสบายคือ
นี่ครับ
ทั้งแปลงน่ะมาทายทั้งดี
โอ้งาม คุณครับ มะเขือเทศล้วนๆครับบัดนี้ ต้นนี้แห่งดกดีครับ คุณ นี่ครับผลรวม เขียวดีครับตา อืม งามดีครับคุณนะ เบิ่งเงินทั่วครับพี่น้อง อืม
น้ำอีกรอบนึง
โอ้ไปครับ ยาวไปจะได้ก็ได้ใช้ข้างให้เพิ่นแล้วครับ
ใส่ข้างให้เพิ่นออกมือกัน
จังได๋เด้ครับมือเพิ่นยังละ ไปครับ รดน้ำแล้วก็แล้วครับบัดนี้
น้ำมากันเลย
รอเบิ่งครับว่าเพิ่นจะงามบ่เนาะครับ
ตับเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง ที่หลาได้ซ้ำนี่เขากับภูมิใจแล้วเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยพี่น้อง เห็นปะ ได้ซุ้มต้นใหญ่ปะนี่เสริมกับพอใจละ งามล่ะ พอละค่ะเพราะว่าอันนั้นหดแล้วเนาะค่ะ
นั่นแหละครับ
ก็สิพาพี่น้องมาสวนมื้อนี้ค่ะมาชม นี่แหละค่ะบ่งไม้ปลูกสะระแหน่กับปลูกคะน้าแล้วก็ทั่วฟังนี่ โอ้เหลือท้ายตัวนี้พี่น้องเบิ่งแล้วไปเนี่ย
เห็นเบิ่งเลยเถอะ <laughs> งามดกแท้ครับ
พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ซอยนะค่ะ
อืม
พี่น้องแนะนำอยู่เนี่ยว่าให้เฮ็ดเขือ
นี่
เฮ็ดต้นมันขึ้นเนี่ยต้นเนี่ย อืมเบิ่ง หนึ่งสองเนาะค่ะการที่สามการที่สี่การที่ห้าการที่หก สุดค่ะมึงดูค่ะ <laughs> นี่แหละผลผลิตของเสริมที่ว่าไอ้หลังจากเป็นทั้งเสียเนี่ย เนี่ยพี่น้องอย่าลืมนะค่ะตอนแรกมันจะเป็นยังสี่ก้อนเฮามาปลูกใหม่ๆเห็นบ่ค่ะมันจะเป็นยังสี่และถมคุ้มนะคะให้เหลือตะขอ อันนั้นเบี้ยเถาเนี่ยซื้อได้เนี่ยค่ะถมคุ้มให้เหลือตะขอเพิ่นสิแตกออกแบบนี้เลยเป็นเนี่ยค่ะเนี่ย แตกงามแบบนี้เลยนะค่ะลองเบิ่งค่ะซึ่งในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวนำสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ